เออ อย่างนี้สิ โอ้หกร้อยหกร้อยหกสิบสี่ครับผม ไปที่คูณหกแล้ว คูณสิบแล้ว จังหวะนี้ไหลต่อ โอ้โห ลั่นไปแล้วสี่พันห้าครับดอกนี้ โอ้โห สุดติ่งกระดิ่งแมวครับผมนะ super mega ห้าพันสองร้อยห้าสิบสองครับผม โอ้โห
私の名前はチームです。
เอาล่ะครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่หน้าตาดีด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องแอดกี้นะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กันในหน้าเกมมาจองเวสองนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ มาเราไปเข้าดูหน้าเกมกันเลย วันนี้ก็เอาทุนมาที่ร้อยหนึ่งนะครับผมนะ สำหรับใครที่เข้ามาดูก็ดูเพื่อความสนุกสนาน ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามหรือลอกเลียนแบบนะ มาก็วันนี้ขอเริ่มต้นที่เบสสองนะครับผมนะ สำหรับทุนงบร้อยนะครับ พร้อมกับหมุน auto สามสิบเทนะครับ แล้วก็มาดูมาลุ้นด้วยกันนะครับ ว่าในเกมนี้เราจะปังหรือจะพังนะครับผมนะ จะปังหรือเปล่า อือหือ เปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บแต่เข้ามาคือเงียบกริบเลยนะ <laughs> แรกๆเนี้ย ทรงไม่ค่อยจะดีนะครับ อือหือ จังหวะนี้ไหลไหมน่าจะไหลแหละ เออ วายมาแถวสองกับแถวสามมันก็ไม่น่าจะพลาดนะ อ่า เปิ๊บ โอ้โห ยังไง เปิ๊บ สวย คูณห้าแล้ว ไหลอีกไหม ยังไหลต่ออยู่ เอาดิ เอาเรื่องจัดนะครับผม อื้อหือ จีนเขียว ยังไหลต่ออีก โอ้โห ไหลไหม ไหลอีก โอ้โห ทุกคน เอาดิ เอาดิ อือหือ ว่านจังหวะนี้ โอ้โห เต็มแผงครับผม ร้อยแปดสิบครับดอกนี้ก็รวมเป็นรางวัล super mega อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบห้า นะครับผมนะ ไปต่อครับผม เกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะครับ เรื่อยๆครับทุกคนนะ ไม่ต้องไปใจร้อนนะครับผม เราดู scatter โอ้โห มันมาแบบ center เลยครับทุกคนนะ มาตรงกลางเลยนะ เปิ๊บเปิ๊บ ไม่ได้ เปิ๊บเปิ๊บ เบาอีก โอ้โห เปิ๊บ เบาอีก โอ้โห เกลือจัดเพื่อน อืม เอาหน่อย มา อย่างงั้น เปิ๊บเปิ๊บ ป่ายป้านจังหวะนี้เก้านะครับผมนะ แล้ววายมาอีกสองสาม อืม ไม่พลาดแน่นอนครับ ถ้าวายมาแถวสองกับแถวสามนะ เออ คือมันเชื่อมไง ได้อยู่นะครับผม จีนแดงจังหวะนี้คอมโบกับถงไว้นะครับ เรายังไหลต่ออีกนะครับผมนะ สามสิบครับดอกนี้ เรายังไงว่านมาดอกนี้หกสิบ ไปต่อ เออ โอ้โห ไหลดีจัดนะครับทุกคนนะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมนะ เอาเรื่องเหมือนกันนะ super mega สองร้อยสิบสองนะครับผม ไปต่อครับผม ตอนนี้ก็รวมๆกันที่ห้าร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะขอขยับเบสก่อนนะครับผมนะ เปิ๊บ โอ้โห แต่มันยังไหลอยู่ เดี๋ยวรอมันไหลจบก่อนนะครับ <laughs> ตอนนี้มันกดไม่ได้อะ อ่าสุดแล้วใช่ไหม เดี๋ยวผมขยับ bet ก่อนนะครับมาโห bet ยี่สิบเลยนะ อ่าคือใจร้อนช่วงนี้ใจร้อนนะครับผมนะอย่างที่เคยบอกนั่นแหละ <laughs> ก็คือวัดวัดไปเลยนะครับผมนะได้คือได้ไม่ได้ก็คือเลิกนะครับนะพอได้คือได้ไม่ได้ก็คือพอนะครับผมนะพอแค่นี้นะครับวันนี้นะ ก็หมดไปเยอะเหมือนกันนะ หมดไปประมาณ สามสี่สามสี่พันอะ สามพันกว่าเกือบสี่พัน ผมก็โอ้โหแบบกลุ่มกระหมับเลยโอ้โหหัวจะปวดนะครับผม เปิบโอ้โหตรงนี้ได้อยู่นะสองร้อยเจ็ดสิบสามร้อย ไหลต่อไหมโอ้โหไหลอีกร้อยยี่สิบนะครับแล้วก็ยังไปต่ออีกนะครับผมโอ้โห ไหลจัดนะครับจังหวะนี้ คูณห้าเข้าไปแล้ว อืมก็รวมเป็นรางวัลเมกาอยู่ที่เก้าร้อยสี่นะครับผม เปิบ ได้อยู่นะ ตอนแรกก็แบบทรงเงียบๆนะผมนะทรงไม่ค่อยดีเลยนะแต่พอเข้ามากลางๆเกมโอ้โห มาจองวันนี้มันมาแนวนี้เว้ย ระบบใหม่หรือเปล่า ปึ๊บ วายครับผม แถวสามมาอือหือสองร้อยห้าสิบแปดแล้ววายมาอีกโอ้โหลั่นไปแล้วพันเก้าครับดอกนี้อือหือ ไหลรัวๆเลยนะครับผมนะโอ้โห super mega สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าครับหวานเจี๊ยบครับผมนะ หวานเจี๊ยบเลยครับหวานขึ้นสมองนะครับผม <laughs> เขามีแต่เย็นขึ้นสมองอันนี้หวานขึ้นสมองก็มาว่ะอุ้ยแล้ว scatter อือหือสวยงามพระรามเก้าครับทุกคน ดอกนี้ <laughs> scatter เข้าพอดีครับผมนะเราก็ได้หมุนฟรีอยู่ที่สิบหมุนนะครับผมนะ ก็ไปดูเป็นลุ้นแล้วกันนะครับว่าใน free spin รอบนี้เราจะได้เท่าไหร่นะครับผมนะ สำหรับ bet ยี่สิบอืมอย่าเกลือนะ bet ยี่สิบอย่าเกลือนะขอละอย่าเกลือ มา อืมถ้าถ้ามันไหลถึงคูณสิบนี่คือมีมีมีฮีเลยนะครับนะ เปิ๊บโอ้โหคูณสี่คูณหกไปแล้วไหลไหมยังไหลต่อจังหวะนี้คูณสิบแล้วไหลต่ออีกนะครับอือหือมีลุ้นแล้วจังหวะนี้อือหือแต่มันไม่ไหลไปอีกอ่ะ ไม่สุดเลยครับ เอาหน่อย มาจองเอาหน่อยเอาหน่อยเปิ๊บบ้านมาอือหือสวยครับ combo กับถงไปครับบ้านดอกนี้แล้วยังไง เถี่ยวครับจังหวะนี้ไหลไปแล้ว อืมเอาเรื่องเหมือนกันนั่นเนี่ย ฟรีกงฟรีเกมก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับผม ดอกนี้ก็หกร้อยแปดสิบแปดนะครับ ไปต่อครับผมเหลือหกหมุนสุดท้ายนะครับห้าหมุนสุดท้าย เปิบสี่หมุนสุดท้ายโอ้โหอย่าเว้าเยอะดิเพื่อน เกลือจัดเลยครับ ไหลเอออย่างนี้สิโอ้หกร้อยหกร้อยหกสิบสี่ครับผม ไปที่คูณหกแล้วคูณสิบแล้วจังหวะนี้ไหลต่อโอ้โหลั่นไปแล้วสี่พันห้าครับดอกนี้ โอ้โหสุดติ่งกระดิ่งแมวครับผมนะ super mega ห้าพันสองร้อยห้าสิบสองครับผมโอ้โห หวานเจี๊ยบเลยครับผมนะ แบบเจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบเลยนะเออ เจี๊ยบเจี๊ยบเลยครับผม เปิบหมุนสุดท้าย ไหลไหมไหลไหม ไหลให้สุดถ้าไหลแล้วต้องให้สุดนะโอ้โหไม่สุดว่ะ อืมแต่ก็ได้อยู่นะครับผมนะโอ้โหฟรีเกม แต่มันรวมอยู่ที่หกพันห้าร้อยยี่สิบแปดนะครับผม โอ้โห เปิบเปิบเดี๋ยวขอไปต่ออีกนิดนึงแล้วกันนะครับ ดูทรงมันน่าจะได้อยู่ มั้ง <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้นะครับผมเดี๋ยว ดูเนี่ยคือมันยังไหลอยู่เนี่ยเออ เปิบไหลอีกอุ้ยสี่ร้อยเก้าสิบแล้วดอกนี้ไงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วไหลต่ออีกไหมโอ้โหหมดแล้วครับผม นะ รางวัลรวมเมกะ เจ็ดร้อยหกสิบหกครับผม แม่ เปิบโอ้ย ดูเหมือนช่วงมันจะไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวผมขอพอแค่นี้ดีกว่านะครับผมนะเอาเป็นว่าผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เลยละกันเนาะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับใครอยากให้ลองรีวิวเกมแล้วก็คอมเมนต์มาได้นะครับใต้คอมเมนต์นะครับผมนะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย